สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ในช่วงกลางวันเนี่ยค่อนข้างนิ่ง แต่พอก่อนที่ตลาด Futures บ้านเราจะปิดทำการก่อน ห้าโมงเย็นเนี่ยมีแรงขายกลับออกมาพอสมควรนะครับ ประกอบกับค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น แล้วก็ทำให้ราคาทองเนี่ยก็เลยมีการปรับฐานลงนะครับ พอเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นปุ๊บ ค่าเงินบาทที่เคยแข็งค่าก็เริ่มกลับอ่อนค่าลงนะครับ เมื่อวานนี้ปิดตลาดสำหรับราคาทองคำนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เหรียญ ลบติดลบลงไปประมาณ เก้า เหรียญนะครับ แล้วก็โลหะเงินเนี่ย สามสิบสาม เหรียญ สี่สิบห้า เซนต์นะครับ หายไปประมาณ ห้าสิบ เซนต์ที่เรียนไว้คือราคาปรับฐานลงในช่วงเย็นๆก่อน ห้าโมง แต่แล้วในช่วงค่ำๆก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ ราคาก็เลยไล่ตัวกลับขึ้นไป แล้วก็ลดช่วงการติดลบลงนะครับ จริงๆในช่วงเย็นๆเนี่ยประมาณสัก สี่ห้า โมงเนี่ยราคาก็ปรับตัวลงไปใกล้ๆแนวรับ ซึ่งเป็นจุดที่แนะนำว่าถ้าหากว่าจะมีฝั่งซื้ออยู่ควรปิดสถานะคือประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญ แต่ก็ไม่หลุดนะครับ ลงไปสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญ แล้วก็เริ่มดีดตัวกลับขึ้นมาเหมือนกันเลยกับราคาโลหะเงินนะครับ ก็ปรับฐานลงไป ถึงจุด stop loss ประมาณสัก สามสิบสาม เหรียญถ้วนๆนะครับ แล้วก็ เริ่มดีดตัวกลับขึ้นมา เพราะงั้นเมื่อวานทั้งทองคำและโลหะเงินเนี่ยก็มีการปรับฐานลง แล้วก็เริ่มฟื้นตัวกลับที่เรียนไว้ตั้งแต่เมื่อวาน คือว่าเก็งกำไรตอนนี้เนี่ยคงต้องระวังหน่อย เพราะว่าเงินบาทเนี่ยมันแข็งค่าขึ้นมาเยอะ แล้วก็ราคาทองเนี่ยรวมทั้งโลหะเงินด้วยนะครับ ในทางเทคนิคเนี่ยระดับราคาปัจจุบันเนี่ยเป็นระดับราคาที่ภาพทางเทคนิคสะท้อนว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างแพง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีประเด็นบวกใหม่ๆจริงๆเนี่ยเชื่อว่าราคาคงยังไปไหนไม่ได้ไกลและน่าจะมีการปรับฐานสลับออกมาเมื่อวานนี้ก็เลยมีการปรับฐานกลับออกมาบ้างแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าก็คงยังไม่ได้มองว่าเป็นการปรับฐานที่มีนัยยะอะไรมากคงเป็นเรื่องของการปรับฐานในระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็เครื่องมือยังไม่ได้มีสัญญาณขายออกกลับออกมา เพราะงั้นแล้วเนี่ยราคาก็มีแนวโน้มที่จะแกว่งตัวขึ้นลงในกรอบแคบๆดีดตัวขึ้นไป ก็จะมีแรงขายทำกำไรกลับออกมาปรับฐานลงไปใกล้ๆแนวรับก็จะไล่ มีแรงซื้อไล่ตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ยังเป็นลักษณะนี้อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าดูจากประเด็นเนี่ยประเด็นข่าวส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นประเด็นบวกนะครับ กองทุนใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็ให้ข่าวออกมาในลักษณะทิศทางเดียวกัน คือว่ายังมองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนในปีนี้ เพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเศรษฐกิจยุโรปก็ยังมีแนวโน้มที่ทางการของเขาเนี่ยจะผ่อนคลายนโยบายทางการเงินมากขึ้น เพราะงั้นค่าเงินดอลลาร์ค่าเงินยูโรก็ยังมีแนวโน้มอ่อนค่า ราคาทองคำก็เลยยังเป็น สินทรัพย์ที่ดูจะมีความน่าสนใจมากที่สุดนะครับ เมื่อวานนี้ราคาทองที่ปรับฐานลงมาเนี่ยก็เป็นผลมาจากหนึ่งเลยก็คงเป็นแรงขายทำกำไรนะครับ เพราะปรับขึ้นมาเยอะ ปรับขึ้นมาติดต่อกันหลายวันแล้ว แต่ว่าท่านที่ Trade ทองคำในประเทศเนี่ยรวมทั้งโลหะเงินด้วยอาจจะมีเสียงบ่นๆมาบ้างนะครับว่าราคาเนี่ยมันก็ ไม่ได้ขึ้นไปเยอะเพราะว่าค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาตลอดติดต่อกันหลายวันนะครับเมื่อวานนี้เริ่มอ่อนค่าลงมาบ้างแล้วตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเริ่มทรงตัวนะครับสำหรับค่าเงินบาทแล้วอาจจะเริ่มพลิกกลับอ่อนค่าลงบ้างแล้วถ้าราคาทองดีดตัวกลับก็หวังว่าจะมีกำไรสำหรับท่านที่ทยอยซื้อเอาไว้นะครับ ซึ่งนอกจากการคาดการณ์มุมมองเศรษฐกิจต่างๆจากกองทุนรวมทั้ง สำนักวิเคราะห์วิจัยทั้งในและต่างประเทศที่ยังให้น้ำหนักไปที่ทองคำแล้วซึ่งเป็นข่าวมาในช่วงนี้นะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งเป็นเป็นผลมาจากการที่เขาผิดหวังกับ ทางการจีนที่ปรากฏว่าเขาก็ยังไม่ได้มีการปรับลดอัตราการกันสำรองแต่ผมก็ยังเชื่อว่าจีนเนี่ยคงรอดูท่าทีอีกสักหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสหรัฐทั้งยุโรปเนี่ยก็มีการผ่อนคลายทางการเงินมากขึ้นนะครับอาจจะส่งผลมาถึงเงินเฟ้อของจีนก็ได้จีนเนี่ยอย่างที่เรียนไว้นะครับว่าตั้งแต่ช่วงวันเสาร์เนี่ยผมเรียนไว้ว่าจีนเนี่ยเขาค่อนข้างกลัวเงินเฟ้อมากกว่าเรื่องของการชะลอตัวทางเศรษฐกิจเพราะงั้นแล้วเนี่ยเขาคงต้องรอดูสถานการณ์สักหน่อยหนึ่งส่วนประเด็นในยุโรป เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ประชุมผู้นำยุโรปก็เป็นไปตามที่คาดการณ์กันนะครับก็มีการพูดคุยถึงเรื่องของ การประสานนโยบายทางการคลังแต่ว่ามันก็คงต้องอาศัยระยะเวลาเพราะนโยบายการทางการทางการคลังเนี่ยมันเป็น ประเด็นที่แต่ละประเทศต้องกลับไปพูดคุยกันในประเทศของเขาก่อนและพูดคุยกันในสภาเพราะนั้นก็คงยังไม่มีข้อสรุปอะไรที่ชัดเจนส่วนเรื่องของกรีซก็เมื่อวานนี้เนี่ยราคาปรับฐานลงก็เป็นเพราะว่าการเจรจาระหว่างกรีซกับเจ้าหนี้เนี่ยยังไม่มีความคืบหน้ายังไม่มีความชัดเจนก่อนที่ การจะจะมีการประชุมของกลุ่มผู้นำยุโรปก็เลยทำให้มีแรงขายทำกำไรกลับออกมาแต่สิ่งที่ผมเรียนไว้ก็คือว่าผมเชื่อว่ากรณีของกรีซเนี่ยน่าจะได้รับเงินช่วยเหลือนะครับแล้วก็คงจะ ไม่ ไม่มีความไม่น่ากลัวมากสำหรับการที่จะต้องออกจากกลุ่มยุโรปนะฮะเพราะว่ากรีซเนี่ยเขาก็คงยังมีข้อได้เปรียบจากการที่จะเป็นสมาชิกในกลุ่มยูโรอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คงจะได้รับเงินช่วยเหลือเช้าวันนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมาจากนายกรัฐมนตรีของกรีซนะครับเขาก็คงออกมาให้ข่าวในลักษณะที่ว่าการเจรจามีความคืบหน้ามากขึ้นแล้วก็คงจะได้รับข้อสรุปเกี่ยวกับการขอรับเงินช่วยเหลือเรื่องของการ เจรจาปรับโครงสร้างหนี้ของกรีซกับเจ้าหนี้ภาคเอกชนเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนภายในสัปดาห์นี้ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นบวกที่ทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นไปได้ผ่านการอ่อนค่าของค่าเงินยูโรเมื่อเทียบกับค่าเงินดอลลาร์เช้านี้เนี่ย ทองยังทรงตัวอยู่ที่ ระดับราคาปิดเมื่อวานนะครับเมื่อวานปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เหรียญ เช้าวันนี้ทรงตัวอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญก็ยังนิ่งๆนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแต่เพียงแต่ว่าถ้าหากว่ามีข่าวของกรีซออกมาลักษณะนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นประเด็นบวกที่ทำให้ราคาทองเริ่มดีดตัวขึ้นไปได้ต่อหลังจากเมื่อวานนี้ปรับฐานลงไปแล้วนะครับแนวต้านด้านบนยังอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะฮะถ้าหากผ่าน หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ขึ้นไปได้เนี่ยเทคนิคก็คงจะดูสดใสมากขึ้นอาจจะมองแนวต้านด้านบนเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย เลยก็ได้นะครับก็คงจะเป็น สัญญาณซื้อที่จะมีกลับเข้ามาถ้าหากว่าผ่าน หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับส่วนโลหะเงินเนี่ยก็ลักษณะเดียวกันเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีจากกรณีของกรีซถ้าหากว่าตลาดกลับมาให้ความสนใจกับประเด็นนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ราคาปรับฐานลงไปแล้วก็น่าจะมีการดีดตัวกลับขึ้นมาการเก็งกำไรใน สัญญาซื้อขายล่วงหน้านะฮะเมื่อวานนี้ที่เรียนไว้แล้วว่าถ้าหากว่าราคาปรับฐานลงมาแนะนำว่ายังเก็งกำไรฝั่งซื้อได้แนวรับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปเหมือนกับถ้าหากว่าท่านจะ Trade ทองคำแท่งในเรื่องของการเก็งกำไรก็เหมือนกันนะครับก็คือยังมองว่าราคายังมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปแต่ว่า Futures เนี่ยคงต้องตั้งจุด stop loss ด้วยเมื่อวานนี้ถึงให้จุด stop loss ไว้ที่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญนะครับถ้าหากว่าหลุดตรงนี้เนี่ยถ้ากรณีที่วันนี้เกิดปรับฐานลงมาอีกแล้วหลุดตรงนี้เนี่ยก็ปิดสถานะออกไปก่อนแล้วก็ไปรอรับใหม่ที่ประมาณสัก หนึ่งหกเก้าศูนย์ หนึ่งหกเก้าห้า แต่ผมคิดว่าวันนี้คงไม่น่าจะหลุดนะครับไม่ไม่มีประเด็นลบอะไรเพราะงั้นราคาอาจจะดีดตัวกลับเมื่อวานนี้ถ้าหากว่าปรับฐานลงไปแล้วท่านเข้าไปมีสถานะซื้อเอาไว้วันนี้ก็ถือครองสถานะต่อนะครับราคาน่าจะดีดตัวกลับขึ้นไป หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ คิดว่า เจ็ดสี่ศูนย์ เนี่ยน่าจะได้เห็นในวันนี้ส่วน เจ็ดห้าศูนย์ ก็รอลุ้นหน่อยละกันนะครับส่วนโลหะเงินเมื่อวานนี้ลงไปถึงแนวรับ สามสิบสาม เหรียญแล้วก็เริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมา คาดว่าวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปต่อราคาเช้าวันนี้ทรงตัวอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสามเหรียญสี่สิบนะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อมองแนวต้านนะครับประมาณสัก สามสิบสามเหรียญหกสิบจนถึง สามสิบสี่เหรียญ สามสิบสี่เหรียญเนี่ยก็คงจะเป็นระดับเดียวกับทองคำที่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าหากว่าโลหะเงินผ่าน สามสิบสี่ เหรียญพร้อมๆกับทองคำที่ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยคิดว่าคงจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเยอะราคาก็จะปรับตัวขึ้นได้กว้างกว่าเดิมนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทตอนนี้เนี่ยเริ่มกลับมาอ่อนค่าลงก็คงจะเป็นประเด็นที่ทำให้ ราคาในประเทศปรับตัวขึ้นได้กว้างกว่าปกตินะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ